ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ เรามาพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะพี่นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับ นี่ไปดูครับ พระล่วงสนิมแดงพี่สุโขทัย ดูความเก่าอีกครับ นี่เลี่ยมเงินนะพี่นะ สวยจริงครับพี่ ใหญ่แมงมุมนี่แตกเพียบเลยพี่ สุโขทัยนะครับพี่ พระล่วงลางปืน ยังใหญ่เลย สองพันเก้าร้อยบาท สองพันเก้าร้อยบาทพี่ ยอดนิยมเลยพี่องค์นี้สวยจริง สวยจริงพี่ พี่เหรียญเงินนะพี่นี้ หลวงปู่สุข บล็อกสามจุด เลี่ยมเงิน เหรียญเงินเลี่ยมเงินครับพี่ สองพันเก้าร้อยบาท สองพันเก้าร้อยบาทพี่เหรียญเงินนะเนี่ยพี่สวย พี่พอแดง โอ้โหโคตรสวยเลยพี่เลี่ยมเงิน พอแดงวัดเขาบันไดอิฐ องค์นี้ขอสองพันสาม สองพันสามร้อย สวยจริง พี่ผมมีเขี้ยวเสือเต็มเขี้ยว นี่ จานเพียบเลย เต็มเขี้ยวพี่ พระปาน สองพันห้าร้อยบาท สองพันห้าร้อยบาทนะพี่ แล้วก็มีงากระเด็นครับ งากระเด็น พอเดิม พันห้า พันห้า พระกิ่งปาวเลศครับ เก่าเก่ามากอะพี่ดูง่ายๆเลย พระปาวเลศ ขอพันเดียว หนึ่งพันบาทโอ้ยน่าใช้พี่ นี่นี่นี่ พระกิ่งวัดสุทัศน์ โอ้โหโคตรสวยเลยพี่วัดสุทัศน์ตรงเนี้ย หนึ่งพันบาท ยอดนิยมเลยพี่ วัดสุทัศน์ โอ้องค์นี้นี่พี่ องค์เดิมๆวัดสุทัศน์เหมือนกัน หนึ่งพันบาท โอ้หลวงพ่อไปพี่ เสื้อเก่าฝั่งทนครับ เก่ามาก ขอแปดร้อย ตะกรุดหลวงพ่อเดิมครับ สร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิม สอง สี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหก สิบหกจุดสร้อยสิบหกดอก หลวงพ่อเดิม เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อย นี่พี่วัดปากน้ำ เลี่ยมทองเก่ามาอย่างสวยเลยพี่ เจ็ดร้อยบาทพี่ เจ็ดร้อย โอ้ดี ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอน อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมวัดป่าสูง เจ็ดร้อย นี่พระนักบกหล่อโบราณนะพี่ บกพี่ไม้ผมว่านะ เก่ามาก เจ็ดร้อย และมี ใช้วัดครึ่งซีก หน้าวัดสุทัศน์อะ เจ็ดร้อย เหรียญหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกครับ มีจานด้วย เจ็ดร้อย นี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะโอ้ยสวยมาก สวยสมบูรณ์พี่ เจ็ดร้อย สวยจริงครับพี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยปีสองหนึ่ง องค์นี้ก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาองค์นี้สวยจริงครับ เจ็ดร้อย โอ้พี่เหรียญจิกโกเล็ก เพราะเงินบางเพราะเงิน โอ้ความความงดงาม เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยโอ้โหนี่ เหรียญปากตาลพี่สวย สวยจริง หลวงพ่อคง โอ้ เจ็ดร้อย หลวงปู่ทวดห้าแชะครับพี่ สายเหนียวนะอาจารย์นอง ห้าแชะ เก่าสวยด้วย เจ็ดร้อย มีเนื้อสบู่เลือดด้วยนะพี่ สบู่เลือด หายากนะพี่ พาดูง่ายสวยนุ่มตาเลย เจ็ดร้อย และอีกหนึ่งองค์พี่ เจ็ดร้อย อี พี นี้ต้องตอนนี้ก่อนนะพี่นะ กราบสวัสดีนะครับพี่